ไซน์สี่สิบห้ามีค่าเท่าไหร่ครับ มับเอานิ้วกลางชูนิ้วขึ้นมา นิ้วกลางลงไม่ใช่นิ้วกลางขึ้นนะ นิ้วกลางลงนะครับ ไม่ใช่นิ้วกลางขึ้นเดี๋ยวโดนแบน ข้อสุดท้ายของวันนี้ แล้วก็ตัวอย่างสุดท้ายของวันนี้ด้วยเหมือนกัน นะครับ ก็คือการประยุกต์ใช้ของตรีโกณเนาะ การประยุกต์ใช้ของตรีโกณนะครับ ก็คือการ ที่เราเนี่ยจะต้องเอาไป mix กับ สิ่งแวดล้อม อาจจะเป็นในเรื่องของถนนบ้าง ตึกบ้าง บันไดบ้างอะไรเงี้ยนะครับ ซึ่งมันก็จะมีคำศัพท์ที่เราจะต้องรู้จัก คำศัพท์ที่เราจะต้องรู้จักเนี่ยก็คือเป็นแค่สองคำศัพท์นะครับ สองคำศัพท์ง่ายๆ แล้วต้องแยกให้ออกด้วยนะ คำศัพท์สองคำศัพท์นั้นก็คือคำว่าก้มกับเงยนะครับคำว่าก้มกับเงย ให้นึกถึงง่ายง่ายๆเวลาเราเงยอ่ะเราเงยหน้าก็คือต้องแหงนขึ้นใช่ไหมครับอ่ะเวลาเราก้มก็คือต้องกดลงมาใช่ไหมก็คือกดลงมานะครับ ทีนี้ในการที่มันมีสองคำศัพท์ก็คือก้มกับเงย มันจะต้องเอามาเทียบกันครับกับแนวระดับ แนวระดับก็คือแนวที่มันเป็นจุดอ้างอิง อ่ะทีนี้มาดูกัน โดยปกติแล้วเนี่ยพี่มองว่าให้ตรงเนี้ยมันเป็นลูกตาเราแล้วกัน ไอเนี่ยคือลูกตาเรานะ ลูกตาเรา นี่ระบายเลยเลย อ่ะใส่ขนตาด้วยกลัวไม่สมจริง อ่ะเนี่ยอันนี้คือลูกตาเรา แล้วเราจะให้เส้นเนี้ยเขาเรียกว่าเส้นแนวระดับ หรือในทางฟิสิกส์เขาจะเรียกว่าจุดอ้างอิง อ่ะ เดี๋ยวเราเจอแน่นอน อ่า ตอนนี้สารเริ่มเยอะแล้วใช่ไหมข้อมูลเริ่มเยอะแล้วใช่ไหมครับ อ่ะ อีกนิดเดียวนิดเดียวสุดท้ายละอดทน เวลาที่เราพูดถึงมุมเงย มันจะต้องมีการวัดมุม จากจุดอ้างอิง อ่ะ ขอทึบมันละกัน นี่เส้นนี้นะครับ มันจะต้องมีการวัดมุมเนี่ยจากเส้นนี้ ขึ้นไปหาเส้นที่ลากจากตาเนี่ยไปหาวัตถุ เออ เขาจะให้ ทิศทางของมุมก็คือเซตา เนี่ยเวลาวัดมันต้องวัดจากแนวระดับ แล้วเวลาเราพูดถึงมุมก้ม มันก็ต้องวัดจากแนวระดับ ลงไปข้างล่างอย่างเงี้ยครับ ก็คือมองไปข้างล่างนะ มันก็จะต้องวัดลงมาข้างล่างแบบนี้ครับ โอเคเนาะวันสองคำศัพท์เป็นสองคำศัพท์ที่สำคัญก็คือก้มกับเงย ทีนี้เดี๋ยวเราเอามาใช้กับตัวอย่างที่หนึ่งกันบ้าง ตัวอย่างที่หนึ่งนะครับ เขาบอกว่า รถยนต์วิ่งขึ้นเนินเขาเป็นระยะทาง สองพันสี่ร้อย กิโลเมตร อุไกลมาก เป็นมุม สามสิบ องศาใช่ไหม และถ้าทางชันขึ้น เป็น สี่สิบห้า องศา เขาถามว่า แล้วรถยนต์เนี่ยเมื่อวิ่งไปอีก สามพัน กิโลเมตร หลังจากมันชันขึ้นมาเนี่ย อยากทราบว่ารถยนต์อยู่สูงจาก พื้นเนี่ยเท่าไหร่ ก็เหมือนกับว่าตอนแรกนะครับ เรามีการขับรถตุ้งตุ้งตุ้งมาธรรมดา อันนี้คือพื้นนะ เราเนี่ยมีการขับรถมา อ่ะ มีการขับรถมา ปึ๊บ มาทางนี้เนาะ เรามีการขับรถมา พอมันมีการขับรถมาเนี่ย แน่นอนมันบอกว่า เอ้ย ภูเขามันชัน มันชันขึ้นมาใช่ไหมครับ อ่า ซึ่ง พี่ให้ตรงพื้นเนี่ยเป็นแนวระดับนะครับ พอมันเป็นแนวระดับเนี่ยก็แสดงว่าจากพื้นเนี่ยวัดขึ้นมาตรงจนกระทั่งถึงมุมที่เขาพูดนะเนาะ ก็คือข้างบนเนี่ย เป็น สามสิบ องศา อ่า ก็คือวัดจากพื้นขึ้นมา สามสิบ องศานะครับ แล้วมันบอกว่าจากจุดเนี้ย ถึงจุดเนี้ย อ่า มันคือ สองพันสี่ร้อย กิโลเมตร สองพันสี่ร้อย กิโลเมตร อ่า แล้วเขาบอกว่ามันชันขึ้น เป็น สี่สิบห้า องศา แสดงว่าถ้ามันต้องการเส้นแนวระดับเนี่ย มันจะต้องเป็นเส้นแนวระดับที่ลากตั้ง อ่ะ ไม่ใช่ตั้งฉากสิ ขนานนะครับ ขนานกับแนวระดับเดิม ก็คือมันต้องเป็นเส้นอีกเส้นหนึ่งอะ แต่มันต้องเป็นขนานกันนะ อ่า วัดขึ้นมาครับ เป็นมุม สี่สิบห้า องศา นี่ ชึบ สี่สิบห้า องศา ซึ่งไอ้ตรงเนี้ยเขาบอกว่า ระยะทางของมันเนี่ย มันคือ สามพัน กิโลเมตร สมมติปลายทางเนาะ คือ สามพัน กิโลเมตร เขาถามว่า ความสูงจากตำแหน่งที่เขาอยู่เนี่ย ก็คือจากตรงเนี้ย ถึงพื้นเนี่ย เขาสูงเท่าไหร่ ซึ่งข้อนี้นะครับ ถ้าเราทำการลากเส้นลงมาเพื่อตั้งฉากเนาะ มันก็จะเห็นภาพชัดเจนขึ้นละ นะครับ ตั้งฉาก ตั้งฉากเห็นไหม เราจะเกิดรูปที่จินตนาการได้ง่ายขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นพอเราเห็นอย่างนี้ปุ๊บ สิ่งที่เราจะต้องกำหนดนะครับ คือกำหนดสิ่งที่เราไม่รู้ลงไปให้ครบ อย่างเช่น ความสูงเนี่ย จากจุดนี้ถึงจุดนี้เราไม่รู้ใช่ไหม ก็กำหนดให้มันเป็น h ก็ได้ครับ อ่า จะได้อุ่นใจนะ กำหนดเป็น h ไปเลยก็ได้ จะได้อุ่นใจ ทีนี้ในการคำนวณเนี่ย เนื่องจากมันไม่สามารถคำนวณรวดเดียวแบบนี้ได้ คือคำนวณไม่ได้ เพราะฉะนั้นถ้ามันคำนวณไม่ได้นะครับ เราจะต้องแบ่งรูป การแบ่งรูปก็คือลากเส้นเนี่ยครับ ให้มันตั้งฉาก เหมือนกัน อ่ะ ตั้งฉากเหมือนกัน แปลว่าความสูงจุดนี้ถึงจุดนี้คือความสูงเดียวกัน ใช่ไหมครับ และความสูงจากยอดจนกระทั่งถึงจุดที่มันมีการเปลี่ยนทิศทางความชันเนี่ย ก็ เป็นอีกจุดหนึ่ง ดังนั้นถ้าพี่กำหนดให้ตรงนี้เป็น x ตรงนี้เป็น y เท่ากับว่า x มันรวมกับ y คือความสูงทั้งหมดใช่ไหมครับ นี่คือต้องรู้ จากนั้นความสูง y มันต้องเป็นความสูงเดียวกัน นี่คือ y เอาละ เข้าสู่เนื้อหาสำคัญแล้วครับ ในการคำนวณ ทุกคนจะต้องคิดตามแบบนี้ว่า ในสิ่งที่เราเห็นอยู่ตอนนี้เนี่ย มันมีความสัมพันธ์ที่เรียกว่าอะไรบ้าง ตอนนี้เรารู้ สามสิบ องศาใช่ไหมครับ สิ่งที่อยู่ตรงข้าม สามสิบ คือตัวแปรที่เรากำหนด ซึ่งเป็นสิ่งที่เราอยากจะรู้ ถูกไหม แล้วก็ สองพันสี่ร้อย มันเป็นความยาวด้านที่อยู่ด้านตรงข้ามมุมฉาก เพราะฉะนั้นถ้ามันอยู่ด้านตรงข้ามมุมฉาก ก็เหมือนกับเรารู้ความสัมพันธ์ของสองตัวนี้แล้ว ความสัมพันธ์ของสองตัวนี้มันอ่านว่าอะไรครับ ข้ามส่วนฉาก ถูกไหม อ่า ความสัมพันธ์นะ ข้ามส่วน ฉาก นั่นก็คือ y ส่วน สองพันสี่ร้อย แล้วข้ามส่วนฉากมันคือตรีโกณค่าอะไรครับ ก็คือ ไซน์ สามสิบ นั่นเอง นี่ไง นี่แหละคือการคำนวณ ของจริงเริ่มแล้วครับ อันนี้พอพี่ขอยกไปทางซ้ายนิดนึงนะ อ่า เพราะฉะนั้นครับ เราจะรู้ว่า ถ้าเราอยากได้ค่า y ใช่ไหม ก็คือความสูงนะครับ ตัว ไซน์ สามสิบ เนี่ย มันจะมีค่าเป็นหนึ่งส่วนสอง ไอ้ตัวนี้นะ ใช่ไหม ตัวนี้เป็นหนึ่งส่วนสอง ซึ่งเราควรจะรู้ทันที อ่า หนึ่งส่วนสอง เอานิ้วมาแล้วก็รู้หนึ่งส่วนสอง ใช่ไหมครับ แค่นั้นเอง เพราะฉะนั้นนะครับ ถ้าเราอยากได้ค่า y เนาะ ก็คำนวณเลย y จะเท่ากับ สองพันสี่ร้อย หารด้วยสอง อ่ะ เพราะว่าพี่เอา สองพันสี่ร้อย เนี่ยคูณขึ้นไปหา ไซน์ สามสิบ นะ มันก็เลยจะเป็น สองพันสี่ร้อย หารสอง เนี่ย มันก็เลยเท่ากับ หนึ่งร้อย อ่ะ หนึ่งพันสองร้อย นะครับ อันนี้เฉพาะค่า y ทีนี้ถ้าเราอยากได้ค่า x บ้างล่ะ x เนี่ยมันก็ต้องเทียบกับสามเหลี่ยมของมันเอง อย่างเงี้ยครับ เทียบกับสามเหลี่ยมมันเอง แปลว่าด้านตรงข้าม ของ สี่สิบห้า ก็คือข้ามเหมือนกัน ด้านตรงข้ามมุมฉากก็คือฉากเหมือนกัน มันก็จะเกิดเป็นความสัมพันธ์แบบเดียวกันนะครับ อันนี้ขอทดนิดนึงนะทางซ้ายมือ ก็จะเป็น ข้ามส่วนฉากนะครับ จะเท่ากับ x ส่วน สามพั เพราะงั้น x ส่วน สามพัน ก็เท่ากับ sin สี่สิบห้า ได้เนาะ แล้ว sin สี่สิบห้า มีค่าเท่าไหร่ครับ มับ เอานิ้วกลาง ชูนิ้วขึ้นมา นิ้วกลางลง ไม่ใช่นิ้วกลางขึ้นนะ นิ้วกลางลงนะครับ ไม่ใช่นิ้วกลางขึ้นเดี๋ยวโดนแบน เอานิ้วกลางลงนะฮะ เพราะถ้าเราเอานิ้วกลางลงปุ๊บ แสดงว่าเป็น root สองส่วนสองนะครับ อ่า ก็จะเป็น root สองส่วนสอง ดังนั้นเราจะเอา สามพัน เนี่ยคูณขึ้นไป แปลว่า x เนี่ยเท่ากับ root สองส่วนสอง คูณนะครับ เนื่องจากมันเป็นตัวแปร x เนาะ ก็ขอใช้เป็นจุดแล้วกันนะครับ อ่ะ คูณ สามพัน ก็จะมีค่าเท่ากันกับ หนึ่งพันห้าร้อย root สอง นั่นเอง เพราะฉะนั้นเขาอยากรู้ว่า รถยนต์อยู่สูงจากพื้นเท่าไหร่ ก็เอาค่า y ไปบวกกับค่า x ซึ่งก็คือ หนึ่งพันสองร้อย กับ หนึ่งพันห้าร้อย root สอง นั่นเองนะครับ ตัวนี้นะ ชึบ หนึ่งพันสองร้อย บวกกับ หนึ่งพันห้าร้อย root สอง นั่นเอง ซึ่งจริงๆในช้อยอ่ะ ถ้าเขาไม่ได้มีตัวเนี้ย แล้วมีเป็นตัวเลขนะ เราอาจจะต้องแทนค่า root สอง เข้าไปด้วย ก็คือ หนึ่งจุดสี่หนึ่งสี่ นะครับ แต่คิดว่าข้อสอบน่าจะไม่ใจร้ายขนาดนั้นนะ น่าจะให้แบบเออ มีช้อยอย่างนี้เลยนะครับ ซึ่งหน่วยก็จะต้องเป็นกิโลเมตรด้วยนะทุกคน ห้ามลืมหน่วยนะครับ เค เอ็ม บอกเลยว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ได้ใช้เยอะมากๆ แล้วก็เป็นบทที่หลายๆคนเนี่ย ส่วนใหญ่นะ จะไม่ชอบ แต่พี่คิดว่าบทนี้มันเป็นบทที่เราควรจะเก็บ เพราะเป็นบทที่ใหญ่พอสมควร แล้วพี่สรุปทุกอย่างที่มันเกี่ยวกับตรีโกณที่เราควรจะรู้ให้หมดแล้วนะครับ ก็เหลือแค่การประยุกต์แหละเนาะ เพราะฉะนั้นนะครับ ในคาบหน้าเดี๋ยวพี่จะพาไปทำข้อสอบการประยุกต์ทั้งหมด ซึ่งมันจะมีอีกประมาณ สิบ ข้อ ก็ใครสามารถทำมาได้ก็ทำมาก่อนก็ได้นะ ไม่ได้ว่ากันนะครับ ลองทำดูก่อนก็ได้ แต่ก็มาดูกันในคลาสละกันนะครับ เพราะฉะนั้นในวันนี้ก็เอาไว้เท่านี้ละกันนะครับทุกคน เพราะงั้นแล้วเดี๋ยวเจอกันนะครับ สวัสดีครับ